วันนี้จะพาไปปั่นจักรยานบนยอดเขายายเที่ยง อากาศหนาวมาก
ขอให้ลงได้เดี๋ยวเราลงไปใหม่ วันนี้หนาวมากก็เลยต้องใส่อย่างนี้
หนาวมากเลยเหรอ
แต่ก็ที่ไทยเนี่ยแหละ
บนสันเขื่อนอากาศเย็นกำลังสบายเลย
เราอยู่ที่จุดชมวิว
เขายายเที่ยงค่ะ
ตอนนี้หนาวมาก
เหมือนที่ญี่ปุ่น
ลมก็แรงเนาะ
หนาวมากก็เลยต้องใส่อย่างนี้เลย
ใส่เป็นโจ
ไม่ค่อยที่หนาวหรอกไอ้ หนาว แม่มองไปไกลๆเหมือนญี่ปุ่นเลยอ่ะ
ใช่
ไม่สวยนะ
แม่หลบหน่อย
ปูนทางด่วนอยู่ข้างล่าง
เห็นไหมที่เป็น
สวยจัง
อุ้ยสวยจริง เอาคุณหายไป
สลับ
เฮ้ยคันนี้หนูน่าปั่นได้
ไหนพี่บุญ
ปุ้นเลยขอร้อง
ด้านหน้า
จบคลิปวันนี้ด้วยวิวสวยๆบนยอดเขายายเที่ยง เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย